สวัสดีครับ ชาวเกษตรพอเพียงนะครับ รอบรั้วข้างบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำที่ใส่อาหารไก่นะครับ ก็ทำเองนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ก็ใช้ท่อ PVC หรือว่าไม้ไผ่หรืออะไรก็ได้นะครับ ก็ที่ผมทำเล้าไก่ไว้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังรอน้องไก่นะครับกำลังเดินทางมาครับ ช่วงนี้ผมก็ต้องหาที่ใส่อาหารและก็ที่ใส่น้ำให้ไก่นะครับ ก็วัสดุของผมก็จะมี ใช้ท่อ PVC นะครับ ก็3 นิ้วนะครับ แล้วก็ใช้หัวซอนะครับ เป็นตัวเจาะนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเราก็หาท่อ PVC นะครับ ขนาด 3 นิ้วนะครับ ของผมใช้ความยาว1.50 เมตรนะครับ ความยาว1.50 เมตรนะครับ แล้วก็ทำการนะครับดีดเต้านะครับ เพื่อให้ได้แนวเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ทำการมาร์กไว้นะครับ ระยะห่างผมก็ 10 เซนนะครับ จะใช้ไม้ไผ่ก็ได้นะครับ ไม้ไผ่ลำโตๆหน่อยนะครับ พอดีผมมีท่อ PVC ผมก็ใช้ท่อ PVC นะครับ ครับระยะห่าง center นี่ก็ 10 เซนนะครับ ตามแนวเส้นนะครับ ผมก็จะล็อกท่อไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ท่อดิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้โคซอนะครับ ใช้โคซอเจาะนะครับ ก็จะเจาะตามรูนะครับ ที่ผม mark ไว้ทุก 10 เซนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มเจาะนะครับ ก็ค่อยๆเจาะนะครับ ก็เจาะไปเรื่อยนะครับ10 เซนครับ จะเจาะยากหน่อยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราเจาะรูเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดได้14หลุมนะครับ ก็ระยะห่าง10 เซนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวใช้ ตะบุ้งนะครับหรือว่าเป็นกระดาษทรายก็ได้ครับ แต่งขอบๆนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราขัดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดก็มี 14 รูนะครับสำหรับไก่นะครับ ถ้าเรามีเยอะเราก็ทำยาวๆก็ได้ครับ หรือเราจะทำสั้นๆแล้วก็เรียงไว้ก็ได้ครับ จากนั้นเราก็ ใช้ตัวนี้ครับ เป็นข้องอ 90 นะครับ 3 นิ้วนะครับ ผมก็จะใส่อยู่ ประมาณนี้ครับ ผมใส่สองข้างนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะไปวางไว้ใน เล้าไก่ของเรานะครับ แล้วก็ผมจะใช้ ท่อ PVC อีกตัวหนึ่งนะครับ ตั้งตัวนี้ครับ ก็ถ้าใส่อาหารเราไม่ต้องทากาวก็ได้นะครับ เผื่อการย้ายไปที่อื่น ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อาหารก็อย่าใส่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้มัน อาหารก็จะไหลไปนะครับ ก็ไก่เวลากินมันก็ไม่ได้ออกมานอก บริเวณ ของรางนะครับ ที่ว่าทำที่ใส่อาหาร ไก่นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นที่ใส่น้ำนะครับ เพราะว่าจะต่างกันนะครับ ตัวนั้นจะใส่อาหารครับ ก็คือจะทำเป็นรูนะครับ ก็ถ้าเป็นใส่น้ำผมก็จะทำเป็นร่องยาวๆนะครับ เพื่อไก่จะได้กินได้สะดวกนะครับไอ้ตัวนั้นก็คืออาหารเพื่อจะให้ไก่มันเคลียร์ออกนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยนะครับ ผม ตามรับชมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำที่ใส่น้ำให้น้องไก่นะครับ ก็ที่ใส่อาหารเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะตามด้วยที่ใส่น้ำนะครับ จะทำเป็นร่องยาวนะครับ ประมาณ 20 เซนนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันเลยนะครับ ท่อนี้ผมก็จะใช้ที่1.50 เมตรเหมือนกันครับ 1.50 เมตรเหมือนกันครับ ตัวนี้ จะตัดแบบยาวนะครับเราจะไม่ได้ใช้ไอ้คอซอนะครับ จะใช้แบบลูกหมูนะครับ ใช้ตัวนี้เป็นตัวตัดครับ ระยะเราก็จะเว้นไว้นะครับเดี๋ยวเราจะดีดเต้าไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นแนว ให้ได้ในเส้นตรงนะครับ เราจะระยะของรางนะครับประมาณนะครับ 8 เซนก็ได้นะครับ หรือว่า9 เซนนะครับ แล้วแต่เราจะ ความกว้างเท่าไหร่นะครับ ของผมจะใช้อยู่ที่ 8 เซนนะครับ ความกว้างของร่องน้ำนะครับ8 เซน แล้วก็จะวัดหัวท้ายนะครับ แล้วเราก็ดีดเต้านะ ก็จะได้รางที่เป็นแนวตรงนะครับ ก็จะได้เส้นแล้วนะครับ ครับผมจากนั้นเราก็วัดมานะครับ ระยะก็เว้นไว้ เดี๋ยวนะครับ เว้นระยะไว้ที่15 เซนนะครับ ก็วัดเป็นเส้นไปนะครับ15 เซนนะครับจุดนี้นะครับ ก็ร่องน้ำผมจะยาวประมาณ20 เซนนะครับ แล้วก็เว้นไว้5 เซนนะครับ วัดเลยครับ จากนั้นเราก็จะตัดนะครับ ตัดยาวนะครับ ตัดเป็นช่วงๆนะครับ เว้น5 เซนไว้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราตัดแล้วนะครับ เราก็ใช้ตะบุ้งนะครับ ตัดแต่งให้ดูดีหน่อย หรือจะเป็นกระดาษทรายก็ได้ครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับผม ตัดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ช่องนี้ 20 เซนนะครับ ก็เว้น 5 เซนนะครับ ก็ 20 เซนเว้น 5 นะครับ ก็ได้ทั้งหมด 5 ช่องนะครับสำหรับให้น้ำไก่นะครับ ก็จะได้กินสะดวกนะครับ เพราะไอ้ตัวนั้นจะเป็นใส่อาหารนะครับ อาหารคือ ไม่ให้ไก่มันเคลียร์ออกนะครับ แต่น้ำนี่ก็ต้องทำร่องยาวนะครับเพื่อจะได้กินสะดวกนะ ไอ้ปลายนี่เราก็หาอะไรปิดไว้ครับ อาจจะเป็นข้องอก็ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวทากาวครับ ข้องอใส่หัวท้ายครับ แล้วก็ ใส่น้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปไว้ที่ ในเล้าไก่นะครับ ง่ายๆครับทำเองครับผม ไม่ต้องซื้อครับ อาจจะเป็นไม้ไผ่ก็ได้ครับ ไม้ไผ่เป็นลำครับ แล้วก็ตัด พอดีผมมีท่อ PVC นะครับ ขนาด 3 นิ้วครับ โอเคครับ ได้ทั้งที่ใส่อาหารแล้วก็ใส่น้ำแล้วครับ ก็รอน้องไก่มาอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ